สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 20 เดือน 12 ปี 2024 ครับพบกับผมเรียวชรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับลดลง 12.46 จุดครับลบไป 0.9% นะครับปิดที่ระดับ 1,365 จุดมูลค่าการซื้อขายครับ 5.99 หมื่นล้านบาทโดยมี FTSE Rebalance นะครับจำนวนหุ้นที่ปรับลงมี 382 บริษัทหุ้นที่ปรับขึ้นมี 131 บริษัทครับ โดยหุ้นนะครับปรับลงจากแรงขายหุ้นไทยออยล์นะครับรวมถึงหุ้นที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากโครงการ CFP ของไทยออยล์อาทิ GPSC นะครับและกลุ่มธนาคารเรื่องของการกังวลปล่อยกู้ให้กับไทยออยล์นะครับโดยมี sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับคือกลุ่ม Energy ครับไทยออยล์ปตท. ปตท.สผ.กลุ่มขนส่ง AOT กลุ่มธนาคาร KTB SCB KBank ส่วน sector ที่ปรับขึ้นครับคือโรงพยาบาลครับ BDMS BH หุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้ครับกลุ่มแรกนะครับไทยออยล์นะครับวันนี้เนี่ยลบไปถึง 22.14% ครับโดยกังวลโครงการ CFP นะครับมี cost overrun ครับหลังบริษัทแจ้งตลาดใส่เงินลงทุนในโครงการ CFP เพิ่มอีก 80,000 ล้านบาทคิดเป็น 30-40% ของเงินลงทุนเดิมและมีความเสี่ยงที่โครงการดังกล่าวเนี่ยจะล่าช้าออกไปอีก 3 ปีนะครับส่งผลให้มี downside ต่อคาดการณ์กำไรสุทธิของไทยออยล์ในปีหน้าและอีก 2-3 ปีถัดไปเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงดังกล่าวนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเรานะครับออกบทวิเคราะห์แนะนำให้ขายในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ ต่อมาครับ GPSC ครับวันนี้ลบไป 6.83% นะครับลบเยอะเหมือนกันมีผลกระทบร่วมกับไทยออยล์นี่แหละเนื่องจาก GPSC นะครับเข้าลงทุนในหน่วยผลิตไฟฟ้า ERU นะครับเพื่อขายไฟฟ้าและไอน้ำให้กับโครงการ CFP ของไทยออยล์เมื่อโครงการดังกล่าวเนี่ยล่าช้าออกไปอีก 2-3 ปีครับย่อมได้รับผลกระทบคาดการณ์กำไรของ GPSC อย่างเลี่ยงไม่ได้ครับผม ต่อมาครับ Home Pro ครับบวกไป 3.93% ครับ CRC บวก 0.74% โดย outperform ตลาดนะครับนักลงทุนเนี่ยเข้าเก็งกำไรดักทางครม.พิจารณาอนุมัติมาตรการ Easy Easy Receipt นะครับในสัปดาห์หน้านะครับเป็นบวกต่อยอดขายของบริษัทในกลุ่มค้าปลีกโดยเฉพาะกลุ่มบริษัทที่มียอดขายต่อบิลสูงครับอาทิ CRC และ Home Pro นี่เองครับ ต่อมาครับบางจากครับวันนี้บวกไป 3.36% นะครับราคาร่วงนะครับสะท้อนข่าวลบประเด็น ESG และหลุดดัชนี SET 50 ไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยคาดว่าจะได้ผลบวกจากการย้ายเงินลงทุนจากหุ้นไทยออยล์ที่มีประเด็นลบเฉพาะตัวและพักเงินในกลุ่มธุรกิจที่ใกล้เคียงกันคือ BCP ครับ สุดท้ายครับติดล้อนะครับวันนี้บวกไป 2% ครับโดยปรับขึ้นรับข่าวปันผลระหว่างกาลนะครับเช้านี้เนี่ยนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยออกบทวิเคราะห์มีมุมมอง slightly positive นะครับจากข่าวจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลนะครับ1มกราคมถึง30กันยายนปี2024เป็นเงินสด 0.438 บาทต่อหุ้นให้ Dividend Yield 3% มีกำหนดขึ้น XD นะครับ3มกราคมและจ่ายปันผล17มกราคม2025ครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ